สรุปคนไหน
แต่คนไหนก็อยากมีบ้าง
ก็อยากมีบ้าง ตกลงจะเป็นคุณพิธาหรือคุณพิธานหรือใคร
พ่อเล่นแรง
แอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับ
เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเสร็จนี้ไปไหนต่อฮะ
ไปปทุมธานีครับ ไม่ได้ไปแจ้งวัฒนะครับไม่ต้องถามผมรู้แล้วเนี่ย
ไปจังหวัด รู้เนี่ยรู้หมดเลยว่าแบบถ่ายที่ไหนนี่ผมยังไม่ได้บอกสักคำว่าจะไปแจ้งวัฒนะ
แอฟบอกมาแล้วเมื่อคืน
เรียกได้ว่าสงสัยกันมานานถึงสถานะหัวใจของดาราสาวแอฟทักษอรว่าตอนนี้โสดสนิท 100% หรือมีหนุ่มๆเข้ามาช่วยดูแลหัวใจ หลังมีภาพดูสนิทสนมกับดาราหนุ่มรุ่นน้องนนกุล แถมยังมีข่าวโยงไปถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลอีกด้วยค่ะจนกระทั่งล่าสุดนะคะมีตัวแทนหมู่บ้านชวนสร้างความกระจ่างในประเด็นนี้แล้ว โดยในรายการสามแซ่บนะคะทางช่อง 3 ดำเนินรายการโดยพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยา และก็แอฟทักษอร โดยสัปดาห์นี้นะคะได้เชิญพระเอกและก็นางเอกดังนายณภัทรและก็แต้วณฐพรมาพูดคุยกับละครดังเรื่องแค้นที่มีสาวแอฟทักษอรมาร่วมแสดงด้วยค่ะ โดยช่วงท้ายของรายการนะคะหนุ่มกรรชัยค่ะถามถึงความรักของทั้งนายณภัทรกับนางเอกสาวใบเฟิร์นรวมไปถึงความรักของแต้วณฐพรกับไฮโซไนก่อนจะวกมาถามสาวแอฟทักษอรถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ ต่อมานะคะหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามแอฟว่าสรุปตอนนี้คนไหนทำให้แอฟนะคะถึงกับอึ้งและก็นิ่งไป ก่อนแอฟจะตอบว่าจากคนไหนก็อยากมีบ้างอยู่ในบรรยากาศขนาดนี้ in love กันขนาดนี้ จากนั้นนะคะชมพู่อารยาก็ทักว่าตอบไม่ตรงคำถามทำให้หนุ่มกรรชัยนะคะก็ถามย้ำว่าตกลงเป็นคุณพิธาหรือใครแอฟจึงหันมาตอบว่าพ่อเล่นแรง หนุ่มกรรชัยนะคะจึงถามว่าตอนนี้ข่าวลือเนี่ยแรงมากตกลงยังไงแอฟตอบว่าประเด็นก็แค่ข่าว นอกจากนี้นะคะหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้ถามต่อว่าแล้วน้องล่ะแอฟจึงถามกลับว่าคนไหน ซึ่งหนุ่มกรรชัยนะคะจึงถามถึงนนกุลแอฟก็บอกว่าคนนั้นเป็นพระเอกอีกเรื่องก่อนที่ชมพู่อารยาค่ะได้ถามต่อว่าพระเอกในชีวิตจริงอะใครทำให้หนุ่มกรรชัยนะคะจึงยิงคำถามว่าตอนนี้ยังโสด 100% ไหมโดยงานนี้นะคะแอฟก็ไม่ตอบค่ะแค่พยักหน้าแล้วบอกว่าทำไมถามละเอียดจังเลยสุดท้ายนะคะหนุ่มกรรชัยค่ะจึงถามอีกว่าตอนนี้มีคนมาจีบไหมและโสด 100% หรือไม่แอฟก็ตอบว่า 100 บ้างไม่ 100 บ้างชมพู่อารยานะคะจึงช่วยพูดว่าอะไรที่แม่มีความสุขเราก็ช่วย support ค่ะ ก่อนที่ประเด็นนะคะจะฮือฮาหนักมากขึ้นอีกค่ะเมื่อล่าสุดในรายการโหนกระแสนะคะว่าที่นายกทิมพิธาได้มาออกรายการของหนุ่มกรรชัยก่อนจะมีการโหวตเลือกนายกในวันที่ 13 กรกฎาคม 2516 โดยตอนหนึ่งนะคะช่วงเริ่มต้นของรายการทิมพิธากล่าวว่าเดินเข้ามานักข่าวถามว่าทำไมวันนี้มาออกรายการโหนกระแสผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มคงอาจจะถามเองในรายการ Exclusive ด้านหนุ่มกรรชัยนะคะก็กล่าวว่าจริงๆแล้วเสร็จจากตรงนี้ผมจะต้องไปถ่ายรายการสามแซ่บจะไปด้วยกันไหมซึ่งทิมพิธานะคะก็บอกว่ามีคนรายงานมาแล้วว่าแจ้งวัฒนะซึ่งหนุ่มกรรชัยนะคะก็บอกว่าเอ๊ะใครรายงานผมสงสัยเหลือเกิน โดยทิมพิธานะคะก็กล่าวด้วยว่าผมอยากออกรายการโหนกระแสแต่ผมดูพี่หนุ่มให้สัมภาษณ์บ้าง แต่ยังไม่มีโอกาสเจอกันบ่อยทั้งคู่ พ่อพี่พิมพ์กับพ่อมาอยู่อย่างน้อยมีงาน พ่อกับพ่อก็จะได้เจอกัน แต่ไม่มีโอกาสมาออกรายการคุณแอฟทักษอรเป็นคนติดต่อมาเลย ได้มาออกคงเป็นหนึ่งในเหตุผล นอกจากนี้นะคะหนุ่มกรรชัยค่ะยังแซวทิมพิธาว่ายุ่งขนาดนี้ยังมีเวลาไปกดไลค์ให้แอฟนะ ก่อนที่ทิมพิธานะคะจะตอบว่าคุณแอฟว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นครับ คืออย่างนี้เขาตอบพี่หนุ่มครั้งล่าสุดยังไง ก็ต้องตอบตรงกันครับ เพราะไม่ได้เตรียมกันมา แต่ว่าเขาว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้น อย่างที่บอกเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานครับ จากประเด็นนี้นะคะทำให้หนุ่มกรรชัยขยี้ต่อว่าเสร็จงานจากนี้จะไปไหนก่อนครับ ก่อนที่ทิมพิธานะคะจะตอบว่าไปปทุมธานีครับ ไม่ไปแจ้งวัฒนะครับช็อตนี้นะคะทำเอาหนุ่มกรรชัยไปไม่เป็นเลยทีเดียวค่ะ โดยบอกว่าลั่นรู้เนี่ยรู้หมดเลยถ่ายที่ไหน นี่ผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะไปแจ้งวัฒนะ ซึ่งทิมพิธาค่ะก็สวนว่าแอฟบอกแล้วเมื่อคืน บอกว่าวันนี้ไปกับพี่หนุ่มใช่ไหม จะให้มาออกสามแซบผมก็ถามเขาอยู่ว่าสามแซบเนี่ยรับนักการเมืองมาออกด้วยหรอ จากนั้นนะคะหนุ่มกรรชัยก็ขยี้ต่อว่าคุยกันทุกวันเลยเหรอ แต่ทิมพิธานะคะก็ตอบกลับว่าไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นผมก็ทำงานพี่ ก่อนที่หนุ่มกรรชัยนะคะจะแซวเลยค่ะบอกว่าทำไมหน้าแดงๆเนาะก็เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับของแอฟทิมนะคะยังเดินเรือกันต่อค่ะ ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปค่ะว่าคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงได้หรือไม่